อินโทรมา
Fly away now, fly away now, fly away. Fly away now, fly away now, fly away.
มันก็รู้ๆกันอยู่อะนะ
Who wants to play a game?
แข่งยัง
ยัง
เดี๋ยวผมเล่นแวนเอง
มันมีคนเล่นแล้วอะ
เอ้าอะไรวะ rune ช้างแล้วก็ rune tank แล้วก็ rune ไออันน่ะ
ก็ลูนช้างก็ลูนแท้งมาล่ะ
Prepare to engage.
เออไม่ใช่ผมผมจัดแยกแล้วมีมี rune mage rune ช้าง
สวัสดีจ้า
หลังงานนะพี่
เอายังเดี๋ยวพี่ตันนะ โอ้ยมันวับหนีวะ
มันได้ดูบ้านให้ผมปะเนี่ย
เออไม่ได้ดูไม่มีใครไปหรอกเพราะว่าอยู่ตรงกลางแม่งสามตัวพี่จะไปดูยังไง โดนอยู่มาโดนอยู่
ครับ
ลินดิสฟาร์มฟาร์มโหดๆหน่อยลินดิส
ตามปะ
เอ้ยจ่อคลิปแทบจะไม่เข้าเลยตอนเนี้ย
มันก็แค่ตอนนี้
แนะนำนะ ก็ ตีรองเท้าตีไวที่สุดอะที่เคยเล่นเก็บเก็บต้ากี่เดียว
อ้าวอ้าวอ้าวสกัดเกือบตายอ่ะแต่ตีคลิปไม่เข้าอ่ะเคยเห็นไหม
เอาเวลาคลิปนี่ คือก็ถูกแล้วอะ
ยินดีเป็นตัวที่ตีคิดไม่เข้า
เออเฮ้ยแต่ถ้ามันแต่ลินดิสมันลดไอ้นี่เกาะป้อมนะเว้ย
พยายามเดินพยายามให้
อุ้ยสกัดจะตายแล้ว
โอ้ยมาใจเย็น อันติพี่ยังไม่มาวะ เฮ้ยช่วยบนก่อนไหม โอ้โหเรียวมามา
เดี๋ยวผมกลับไปเอาเลือดแป๊บ
พอเฝ้ากลางไว้ก่อน ดีจ้าโมเลนอันติมา
ลินดิสผมแทบจะไม่เกิดเลย
ลินดิสต้องยิงในป่าเนาะลืมบอกต้องอยู่ในป่าแล้วยิง
ยาก
เพราะ
เพราะว่าลินดิสมันจะเก่งในหญ้าอย่างเดียว
จะเป็น damage ใช่ไหม
เออ อืม
ไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่สวยพี่สวย
แรงเขาโหดจริงนะ
แล้วก็ไม่บอกผมนะผมก็ยืนยิงโง่ๆตั้งนาน
ไม่
มันต้องยิงในป่าไอ้น้อง
อยู่ในอยู่ในหญ้าดีกว่าถ้าอยู่ในหญ้าปุ๊บมันจะยิงไม่เอาหัวแน่
เออ นี่น้องเออน้องยังเล่นไม่เป็นพี่ยังไม่ว่าอะไรหรอก
ผมก็ยืนโง่ยิงตั้งนานเลยไป
มันไม่ใช่ไวโอเลต
เรียกชื่อผมเล่นตลอดเลยอะขอบคุณพี่มัด
แรกๆผมก็เล่นอย่างนี้นะพี่มา
เออแรกๆพี่ก็เล่นอย่างนั้นแหละเออ
แล้วมัน damage มันโคตรเบาอ่ะแล้วก็เหี้ยเลิกเล่นไปไม่เลย
เอา slow down แล้วน้อง เอาโมเลน เฮ้ยเฮ้ยไม่
โอ้ยไม่ตาย
วิ่งมาทำอะไรจ๊ะ เลี้ยวม้าไปไหน
อยู่อยู่อยู่ อยู่กวน มาตาย พี่มาเลย พี่ก็เปิดเปิดเล่เข้าเปิดเล่แล้วก็เข้า
แพ้ เอออยู่ในป่าสิไอ้หนุ่ม เฮ้ยปอปอต้องใช้มานาปะ
เอาปอไม่ออกฟาร์มอ่ะ
ใช้
ปอออกอะไรวะออกอะไรฟาร์มวะ
ออกดาบฟาร์ม
เอา เออปอต้องออกธนูฟาร์ม
จะตีช้า
จะตายแล้วเออสวย
ตีช้านะบอกไว้ก่อน ตีช้าสามทีแตกไม่ตาย
อย่าแย่งอย่าแย่ง
ไม่ดี
ต้องออกธนูฟาร์มเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นสูตร
อ่ะโอเคธนูฟาร์มก็ธนูฟาร์มอ่ะ
มันจะตีไวขึ้นแค่นั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเอ่อช่วยพี่เอา buff ฟ้าหน่อยลูก
กำลังไป
ไว้ว่าลินดิโผล่เหี้ยแล้วเดี๋ยวเพื่อนดักดาวดิ
อลิสายฟาร์มรู้จักเปล่า พอแล้วพอแล้ว
เอ้า
เฮ้ยน้องเฮ้ยเฮ้ยเกือบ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 
เฮ้ย เฮ้ย
ยาวไปยาวไป
เฮ้ยแต่ว่าไอ้ลินดี้นี่ skill มา cooldown เร็วมากเลยนะ
ใช่ใช่ถ้าอยู่ในป่าจะเร็วกว่านี้
ป่าจะคูดาวเร็วขึ้น นี่แหละความโกง มีที่คนคนที่โกงนะแต่ทุกคนจะไม่ค่อยรู้ ที่เคยเล่นแล้วเก็บไปใต้ทีได้พอเคยเจอบ่อย ไอ้แบบว่าอะไรกูไม่ได้ดูก็เรียน
แม่ คุณพี่โมเลน
โอ้
อู้แรง
ว่า ครับผม
อะไรวะไม่
พอผมเรา
วายลิดิส สโลไปดิ สวยไหม
อ้าวพี่ฝั่งนู้นก็เล่นลินลิสเหรอ
เออแต่ลินดิสฝั่งนู้นไม่ได้ฟาร์มมั้ง
โอ้โห
ใช่ป่าวะ ใช่ โมเลนฟาร์มแต่ฟาร์มกากมากเลยฝั่งนู้นอะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป่าเลย ที่ป่าเลนบน
เอ้ยเอ้ยมาการบนแป๊บ เดี๋ยวพี่ไปช่วยปอ ปอวิ่งมาพี่ปอวิ่งมาพี่
ปอขอบัฟฟ้านะ
อือฮึ
เดี๋ยวปอมาเอา buff ฟ้าฝั่งนี้ เอ้ยทำอะไรน้องโต slow ไปดิ
เก็บตาย
หยุดวิ่งก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวไปอยู่เข้าป่าก่อน
เฮ้ย เฮ้ยหยุดสิเฮ้ยน้องจะตายแล้วน้อง
พี่มาร์คผมขอโทษพี่ถอยมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ตายแล้ว เฮ้ยไม่ตายเว้ยเฮ้ยวิ่งแล้ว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 
ไปแล้วคร
รัอดได้ไงเนี่ย
บ
เฮ้ยน้องดูด้วย skill ทีมทีมชาติเรียกอะ เรียกตัวไปแข่งอะน้อง น้องๆก็อย่าไปบอกใครนะครับ พูดเหมือนใครเลยวะ
เปลี่ยนความดีมากเลยน้องอยากไปบอกใครนะครับ
พูดเหมือนใครอะ
พูดเหมือนคุณยาย
พี่อะ ก็พี่อะตัวแข่งระดับประเทศ
เอาเหี้ยบ้านนี้หายหมดเลย
เออเฮ้ยมาใจเย็นถอยถอย
โป้
อุ้ยสวย
ยอด
อ้าว double kill ไปดิ double kill ไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอรอคลิปรอคลิป
พี่ระดับผมแล้วแวร์ระดับประการโจ เฮ้ยแวร์ระดับประการแล้วพี่ ระดับผมไม่มีใครหยุดอยู่แล้ว
เฮ้ยมาเอา buff ฟ้าพี่หน่อยเอา buff ฟ้าพี่หน่อย ตีหน่อยตีตีก่อน
ตายนะ ตีตายเขาเลย ตีให้เลือดเลือดปล่อย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอากู skill ว่าวอีก
ตีตีเลย อยากได้สกัดโหสกัด โหโคตรแรงอะพี่ผม ตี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 ป้อมตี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 ป้อม
อ้าว
เอ้ายังฟาร์มยังไม่เกิดเลย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ดู ดิดใช่ปะ
อ๋อ
So goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they would see?